สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเหมยนะคะ ดู เหมยทำอะไร คุณพ่อเขาดุหนูเขาหาว่าหนูซนเนาะ โอ้ย เอานิ่งๆเลยลูกเออนอนหนึ่งสองสามเลย เออนอนนอนให้คุณพ่อถู นอนให้คุณพ่อถูหน้าหน่อยขัดหน้าหน่อยเร็วเฮ้ย เฮ้ ดูท่านั่ง <laughs> เอานิ่งๆลูกนิ่งๆเดี๋ยวบ่สวยเด้ เอ๋ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเฉยๆค่ะเฉยๆค่ะ เออเอานิ่งๆให้อีพ่อถูแน่เออโอ้ยได้หมอนหมุนดีแท้นอ
เอา
เพิ่นนะ เพิ่นนะระวังขาเด้อพ่อ ไอ้เบิ่งตา <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นู่นนะคะไม่ธรรมดาดูทำ คนดื้อเนาะ ไปสายถอยอ่ะบ่ทันแล้ว เอาขัดถูหน้า ดื้อนะคะไม่ค่อยนิ่งเลยนะคะเด็กน้อยเรา กำลังซนกำลังไวเลย โน่นนะคะดู <laughs> ใครเขาอาบน้ำก็ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ มีแต่น้องเหมยเชือกเดียวนี่แหละค่ะนี่ดูคนนะ ดูทำ เอาหัวหมุนขอบอ่าง อาบน้ำไม่แบบ ไม่เกลี้ยงกับเขาสักทีนะคะนี่ เล่นดูทำ
แถวลง แถวลงแถวลง แถวลง
ดูคุณพ่อจะสั่งได้ไหมจะไม่ได้ฟังเลยนะคะ ไม่ฟังเลย <laughs> ดูทำ <laughs> เอาแสมาตีเลย เด็กดื้ออย่างนี้ต้องเจอแส้นะคะ เอาแสใส่หลังซะเนาะ ดูทางนี้มีแต่ดินอีกแล้ว เอาแสใส่หลังจากบาทซะเนาะ
เอา ไป
ขยับหาแต่ถัง โน่นโน่นนะคะงวงไม่นิ่งเลยนะคะงวงไม่อยู่เฉย ขวาแต่ถังเขา ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องสามสาวด้วยนะคะ
ถอยถอยถอย
สวัสดีค่ะ